มีนาว สองสาม สวัสดีค่ะทุกคนเจอกับโมกับนิวอีกแล้วเด้อเด้อกับช่องมีนาวนะคะ วันนี้นะคะพาทุกคนมากินยำกุ้งสดหมูยอนะคะทำแบบจัดเต็มเลยนะ วันนี้มาแซ่บๆกันอีกเช่นเคยตามเคยนะคะทุกคน มาค่ะดูสิ เอา จัดการ
นี่นี่ก็คือ back to the basic เหรอคะ
ใช่ใช่คืออะไรอ๋อ
เออช่างมันเถอะ โอ้ยหน้าตา หน้าตาแบบสีแบบเหมือนกุ้งดองเลยนะเธอ
ใช่เขาไปดองนิดนึง
ดองอะไร
ดองซีอิ๊ว เป็นยังไงเหรอคะน้องจ๋าพริกวันนี้มันไม่เผ็ดนะโมก็เลยใส่เยอะ
อร่อยแซ่บจัดจ้าน
เผ็ดไหม
ยัง
เออวันนี้พริกไม่เผ็ดจริง
โห อร่อย วันนี้เป็นสูตรที่ อะไร ไม่มีน้ำเคี่ยว
ใช่แต่ว่าโมใช้ของ อาฟเตอร์ยำ เนี่ยเพราะว่าก็ต้อง
ร้ายขี้โกง
ก็ต้องใช้บ้างเพราะว่าเดี๋ยวมันไอ้นี่ มันไม่หมด
อ๋อ นี่ก็คือใช้น้ำยำของอาฟเตอร์ยำ
อืม
โอ้เขาก็นึกว่าทำเองทำไมอร่อย
มา อืม อืมกุ้งมีรสชาติ
เอาไปดองกับอะไรมา
ดองกับมันดี สูตรโกง
ดองแป๊บเดียวนะนะ
ใช่ มีรสชาตินะอืม อร่อย นัวกลมกล่อมมาก อืม จับ อืม
นึกถึงตอนที่เธอทำให้เขากินครั้งแรก
ว้าวไหม
ว้าว
ครั้งแรกที่ไหน
ที่ห้องเนี้ยแหละ
ล่ะ
เธอทำยำครั้งแรกให้เขากินก็ถ่ายคลิปแรกไง คลิปแรกที่เป็นยำอะ
อืม แครอทน่ารักมาก วันนี้อาจจะเคี้ยวช้าหน่อยนะทุกคนปวดฟันอ่ะ
แล้วมันผ่าฟันคุดแล้ว
ยังไม่ถึงเวลาหรอกนะ
ถ้าถึงเวลาต้องไปผ่าน้องก็ ต้องไปนะ
อืม ต้องอดเลยอะ
น่าสงสาร
อดของแซ่บเลย เพราะมันทรมานมากเลยเนาะเกี่ยวกับฟันอะใช่ไหมพ่อติเคยผ่าแล้ว
เขายังไม่เคยผ่าเลย
อ๋ออันนั้นไปไอ้นี่เอาออกเฉย
อืม เล็มออกเฉยๆเล็มแหลมๆอ่ะ
ๆเขาก็เลยออกได้ดิ
บางอันมันก็ออกไม่ได้ ถ้าเธอผ่าฟันคุดก็ ไม่ได้ถ่ายคลิปแล้วดิ
ใช่ก็คงอีกนานอ่ะ ต้องทำอย่างอื่น
ถ้าเกิดเธอท้องเธอก็ไม่ได้ถ่ายคลิปนะ
ทำไมอ่ะก็ทำคอนเทนต์อื่น
เธอจะมากินปลาร้าทุกวันเนี่ยอะไรอย่างงี้ก็ไม่ได้หรือเปล่า
ทำคอนเทนต์อื่น
อืม ร่อย
ครับพริกไม่เผ็ด
ใช่ ก็โอเคนะถ้าว่าเผ็ดกว่านี้มันก็ เขาก็ทรมานอ่ะ
อืม แต่มันจะได้สีไง เนี่ย
เออ ดูเป็นแบบ โอ้โห
ดูเป็นแบบโคตรเผ็ดอ่ะ
ดูเป็นส้มตำโจโจ้เลย
แต่ไม่เผ็ดนะ
ใช่ดูสีมันแบบ นรกมาก
มีแต่พริกอ่ะ
ใช่ ถ้าอย่างนี้แบบว่าเธอก็ทำหลอกคนดูได้ไป
อืม
แบบทำพริก ร้อยเม็ด
มันหาพริกแบบนี้ได้ยากบางทีมันก็ไปเจอพริกเผ็ด
แต่มันก็เผ็ดอยู่ดีนะมันไม่ใช่ไม่ไม่ใช่ไม่เผ็ดไปเลย
อืม ดูทุกคนดูคำนี้นะ อืม
โอ้โห
แซ่บ มาเด้อกินข้าว
ถ้าเกิดว่าใส่ห้าร้อยเม็ดอย่างเงี้ยเผ็ดไหม
โหรออะไร
อันนี้กี่เม็ด
อ๋อไม่ได้นับอะแต่เยอะอะ สองเกือบสองถุงอะ สองถุง
เกินห้าสิบไหม
เกิน คิดว่าเกิน แล้วพริกมันเยอะมากเนาะ แดงจ่ายหวายเลย
เขาเริ่มเผ็ดแล้วเนี่ย
กุ้งดอง กุ้งดองซีอิ๊วประมาณ ยี่สิบ นาที อร่อยนะ ผักกระถิน กระถินริมรั้ว
น้องตอนเด็กน้องแบบว่า ฝันเคยอยากเป็นแบบ นางงามนางสาวไทยบ้างไหม ทำไมอ่ะ
ไม่ใช่สายเลย
ใช่เหรอ
อืม
มันไม่อยากเป็นเหรอ
อืม
ตอนเด็กๆแบบประถมอะไรเงี้ยไม่เคยฝันอะไรแบบนี้หรอ
อืม
แต่ตอนเด็กฝันว่าอยากเป็นอะไร
ฝันว่าอยากเป็นแบบเกี่ยวกับข้าราชการอะ ก็เหมือนเด็กปกติที่เขาฝันกันอะ
อ๋อเป็นนางพยาบาล
เป็นครูเป็นพยาบาลอะไรอย่างเงี้ยตอนเด็กอะเนาะมันจะมีสักกี่ความฝันกัน
เออเออ ผู้ชายก็อยากเป็นทหารเป็นตำรวจ
เออ
เป็นเพื่ออะไร
แต่โตมาไม่อยากเป็นแล้ว
เออโตมาไม่เห็นมีใครอยากเป็นหรอ
<laughs> มีมีแต่คนแบบพอจับใบได้ใบแดงก็คือแบบโอ้โหร้องไห้
เป็นลม
<laughs> เป็นลมสมัยแบบน้าเขาไปจับแล้วเขาไปดูอย่างเงี้ยโอ้โหมันเป็นภาวะที่กดดันมากๆอ่ะ
กดดันนะ
พ่อแม่ก็ร้องไห้
คือเป็นเหรอ
<laughs> เป็นเดี๋ยว
เอ้า
น้าเป็น
ก็คือเสียใจทั้งครอบครัว
เสียใจ <laughs> แม่ยายยายก็ร้องไห้อะไรอย่างเงี้ย
โห
แบบก็ไม่อยากให้ไปอ่ะ แล้วก็ต้องไปอะไรอย่างเงี้ย เหมือนโดนมันบังคับอ่ะ ไม่ได้สมัครใจเอาเองอ่ะ
อืม
คือ ที่เขาให้จับก็คือไม่มีใครสมัครใจไปเหรอ
ใช่ ถึงต้องจับฉลาก
อืมถึงต้องมีกฎแบบนี้ออกมา
อืม
แล้วตีได้ไปไหม
อะไร
ได้ไปอะไร
ให้ไปจับไง
ได้หรือได้ใบดำหรือได้ใบแดง
ได้ใบเขียว
แต่ก็มีบางคนที่ก็อยากเป็นนะแต่ส่วนน้อย
อืมอยากไปเขาก็สมัครเอา
เออเขาก็สมัครนั่นแหละ
แต่บางคนมันก็สมัครเพื่อเพื่อที่จะได้เป็นแค่หกเดือนแล้วก็ออกมาไง
อ๋อถ้าสมัครถ้าทำใจสมัครแต่ถ้าแบบไม่ทำใจก็คือจะอยู่นานกว่า
อืม ถ้าจับก็สองปี
อืม
ถ้าโดนอ่ะ เผ็ดอ่ะ
มัน ชายชาติทหาร แต่ดีที่ผู้หญิงไม่มีแบบนี้เนาะ
อืม ถ้าอนาคตเขาต้องบังคับผู้หญิงอะ แล้วแบบเธอเท่าไหร่อายุยี่สิบเงี้ยเธอก็ต้องไปจับมา
อืมก็ต้องเป็นอย่างนั้นอะ
ถ้าเกิดแบบว่า
ให้ไปให้ไปเป็นทหารน่ะเหรอหรือว่า
เป็นทหาร
ทหารหญิงอย่างเงี้ยเหรอ
ถ้าเกิดมันเข้าสู่แบบสงครามโลกครั้งที่สามอย่างเงี้ย เขาก็ต้องเกณฑ์คนไปเป็นทหาร
เขาหนีเลยอะ บ้าส่วนสูงเขาไม่ได้
ไม่เกี่ยวแล้วเขาต้องการหาคนเป็นลบแล้วถ้าเกิดสงครามอะไม่เกี่ยวกับส่วนสูงแล้ว เกี่ยวที่กำลังคนแล้ว
เขาจะตัดนิ้วนิ้วหนึ่ง
อืมก็เป็นได้
เหมือนทุกวันเนี้ยถ้าเป็นเพศที่สามก็คือไม่ได้เป็นปะ
ใช่
เออ
แต่ต้องแปลงเพศกับทำหน้าอกอ่ะ
อ๋อก็ต้องให้มันเหมือนแบบว่าเป็นสรีระเป็นผู้หญิง ใช่ไหม
หมดเลย
อืม โหกุ้งเกือบโลอ่ะเหลือนิดเดียวจะโลนึงอ่ะไม่ได้ใส่ อร่อย
ถ้าเกิดมีไททันมาบุกอ่ะ ถึงเป็นผู้หญิงก็ต้องโดนเกณฑ์ทหารอยู่ดีอะ
อืม
ถูกไหม
อืมเอาเป็นหน่วยสำรวจอย่างเงี้ยเหรอ
แล้วแต่เราเด็
แล้วเราจะเข้ากลุ่มไหน
เออ
เขาเข้ากลุ่มไหนดีวะ
<laughs>
เขาเข้ากลุ่มชั้นในดีกว่า <laughs> ปลอดภัยสุด เป็นแบบทหารรักษาพระองค์อะไรเงี้ย ก็คืออยู่ในสุดก็คือปลอดภัยสุดแต่ถ้าคนกล้าหน่อยก็จะออกเป็นหน่วยสำรวจถ้าใครดูไททันนะก็ทุกคนก็คือมัน หน่วยสำรวจก็คือเป็นหน่วยเสี่ยงอะหน่วยกล้าตายอะเนาะ แล้วตีเลือกเป็นอะไรเขาว่าเธอต้องเป็นชั้นในเหมือนเขาเลย <laughs> ใช่ไหม แต่ทำเป็นแบบมีความคิดกล้าหาญอยากเป็นหน่วยสำรวจ
อะไร หมดเลย
อืม
อืมอร่อย
เอาละค่ะทุกคนก็ไปแล้วนะคะ วันนี้กับคลิป เอ่อยำกุ้งสดดองซีอิ๊วหมูยอละกันเนาะเออ เจอกันใหม่นะคะ คลิปหน้านะคะ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe แล้วก็กดแชร์ให้โบกับนิวด้วยนะคะ เป็นกำลังใจให้กันด้วยค่ะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย